สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ พบกับดิฉันนางสาวศิรินภาบุญชื่นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ สอง การสร้างประสบการณ์การเรียนรู้จากกิจกรรม จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมการอบรมรู้จักและสนใจตัวเอง สาม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เข้าร่วมการอบรมสนุกสนาน สี่ เป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากรและการรู้จักแก้ไขปัญหาทั้งส่วนตนและส่วนรวม ห้า ช่วยให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อกัน มีความเข้าใจเห็นใจกัน และลดการขัดแย้ง หก ช่วยส่งเสริมให้การทำงานรวมพลังกันเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ช่วยให้ผลงานเป็นไปตามเป้าหมายและได้มาตรฐาน แปด ช่วยส่งเสริมการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และผ่อนคลายความตึงเครียด สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอบคุณค่ะ